EP2 นะเราก็มาถึงสวน เขาเอิ้นหยังอะ สวนสาธารณะออกกำลังกายหนองหานนะคะ เอาก็มาพ้อแล้วเนาะนี่ค่ะ เห็นบ่ วิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ อันนี้ก็ทำปรับปรุงใหม่สะพานเก่าก็เอามาทิ้งไว้ตรงนี้ไว้มาเดินขึ้นไป ถ่ายวิวนะแต่ว่าอีสันย่านเฮียเพราะว่าเมื่อวานแผ่นดินไหวอีสันก็ย่านเฮียเนาะเพราะว่าน้ำหนักหลายก็บ่กล้าบ่เฮียดอกมั้ง ก็บ่เอาดอกอย่าเสี่ยงค่ะ เดี๋ยวสิเอนไปเดี๋ยวตกตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำเห็นบ่ บางสิพาย่างเบิ่งนะไปเบิ่งหาปงหาปลา นี่ค่ะอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เขาก็ไปหลายๆมุมออกกำลังกายเมียแล้วก็ย่างซ่าๆเบิ่งโอ้รถคันนี้เขาไปหาปลาบ่ รถไอติมสวอเนี่ยเบิ่งเถอะ นี่ค่ะโอ้ยลมเย็นดีๆเด้อ FC อย่ามาตอนแดดเด้อคันแดดแล้วมันร้อน นี่ค่ะโอ้ยเป็นตะลงไปนั่งว่ายน้ำเล่นแท้ชู โอ้เขามาเกี่ยวหญ้าให้ควาย เกี่ยวหญ้าให้กระต่ายบ่ เกี่ยวหญ้าไปไผ อ้อยงัว โอ้คือดีแท้ อันคือบ่จูงงัวมากินเลย กินสดๆจากต้นบ่ได้ดิ โอ้นี่เดี๋ยวเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าให้งัว FC โอ้ยดีเนาะออกกำลังกายไปนำเนาะ เกี่ยวเสร็จก็หาปลา นี่ค่ะหญ้ามันงามเห็นบ่เนี่ย คนขยันเห็นบ่เบิ่งเขาขยันทำมาหากินอ่ะเอาไปงัวเอาไปให้งัวกิน นั่นค่ะแล้วก็มีกุ้งหอยปูปลานำเด้อเบิ่งโอ้ยเบิ่ง ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆแล้วย่างเล่นกัน จอดรถไว้หั่นล่ะย่างเอา เบิ่งชมวิวงามๆค่ะ FC เห็นบ่อีสันก็ถือกล้องย่างออกกำลังกายไปนำพะแวพะแวะพะวะ พุ่นๆเช้าๆบ่มีโจรดอก FC ทิ่มกระเป๋ากับรถไว้แต่นั้น ก็ย่างตะลองตะแลงตะแลง ออกกำลังกายไปด้วยย่างไวย่างช้าย่างได้เบิดแล้วค่ะ เห็นบ่ให้เบิ่งความปลอดบริสุทธิ์ปลอดสะอาดนะคะ โอ้ร่มเย็นชิวๆๆๆเบิ่งรถมอไซค์ฉันก็จอดอยู่หั่นบ่หายดอกฉันก็สิไปพุ่นล่ะย่างเลาะเล่นเด้อ เพราะว่าคนละมุมคนละมุมเรา ใครๆปั่นๆใครๆเดินเดินใครๆย่างย่างนี่มอเตอร์ไซค์กระเป๋าตังกระเป๋าหยังอยู่หั่นบ่หายดอกค่ะเพราะว่าคนละมุม เลี้ยวเอาคันโจรมาดิฉันก็สิมาดักอยู่ตรงนี้มันหนีบ่ได้ดอกขับมอไซค์กุญแจอยู่กับรถเด้อ คันโจรมาขับมอเตอร์ไซค์ออกฉันก็กระโดดซ้อนเลยบ่ยากดอกมันเป็นการวางแผนที่ให้โจรมาขโมยมอเตอร์ไซค์ฉันแล้วฉันก็จะซ้อนมอไซค์นี่ค่ะมันเป็นแผนของฉันจอดมอเตอร์ไซค์พร้อมกระเป๋าตังค์พร้อมกุญแจไว้คันโจรมาคนขโมยฉันขึ้นจากน้ำนะโจรมาขโมยมอเตอร์ไซค์ฉันขับตุ๊ดๆๆๆออกมาทางพี่ฉันก็สิกระโดดซ้อนท้ายกอดแอวจับโจรทำผัวเลย <laughs> ฉลาดบ่ อีฉันฉลาดบ่ค่ะจอดอ้อยเลยเอารถมอเตอร์ไซค์จอดไว้ คันโจรฮู้ขึ้นมาจากน้ำเด้อโจรเด้อ พาดย่างมาไกลได้สู อ้าว ฉันใจกล้าเนาะ ฉันก็วางแผนเนาะ หายากหลายผัวก็เลย ขึ้นมาจากน้ำเดี๋ยวนี้เลยโจรน่ะ ขึ้นมาขโมยมอเตอร์ไซค์ฉันโลด ฉันสิดักอยู่นี่ละ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมัน โอ้ย มันสิดักอยู่นี่ ดักปากทาง มันไปบ่รอดดอก <laughs> ย่างจักรอบก่อน เริ่มเมื่อยแล้ว เอฟซี มื้อนี้เช้านี่ย่างหลายรอบแล้วเด้ ย่างไปคุยไปอารมณ์ดีดี มีความสุขอะ บ่มีไผสุขส่ำฉันแล้ว ฉันว่า เขาย่างแบบสงบ ฟังเพลงแบบสงบ อีฉันเนี่ยแป้ว แป้ว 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 ใครสุขเราสุขใครนะคะ บุคลิกแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็สุขแบบเงียบๆ อึมครึม บางคนก็เดินอยู่ แต่ว่าใจนี่คิดอาฆาตพยาบาท อยากด่าอีอึ่งก็อยากด่าอีโอ่ง มันก็บ่สุขดอกจ้ะ แต่ว่าอย่างอีสันน่ะด่าไปก็แล้ว พู้นโรงพยาบาลน่ะ พู้นโรงพยาบาลอยู่ทางพู้นเห็นบ่ อย่างอีสันก็สุขตามสภาพฉันละ ฉันก็ด่าไปย่างไปของฉัน เห็นนกฉันก็คุยกับนก เห็นหมาฉันก็คุยกับหมา เห็นคนฉันก็สวัสดีค่ะ ฉันบ่มักคุยกับคนหลายปานใดดอก เพราะว่าเขามาออกกำลังกาย อันนั้นดอกบัวเด้อค่ะ ดอกบัว เขากั้นไว้หาปูหาปลา ปีโน้นเราเคยทำบุญทุกวัน เคยได้ตกปลาอยู่เล็กจนโต แทบร้องไห้ โอ้ย บ่สลัมผู้เดียวกันเลย ใจหายเสียดายกานดา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชีนะ เดี๋ยวก็ย่างกลับมอไซค์แล้ว สิไปยากหยัง ลำผู้เดียวก็ได้เนาะ พู้นเขามากันเป็นหมู่ โอ้ย หมู่หลายเดี๋ยวก็นินทากันบ่ล่ะ สูญเสียความดีพี่น้องเมินหน้า ถูกมารสังคมหลอกขาย รอดตายกลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี เอฟซี อันนี้ฉันก็งงกัน ส่วนมากคนไทยเนาะ ไปไสผู้เดียวบ่กล้า พักที่ใดคนเดียวบ่กล้า โรงแรมอีสันไปเบิดเด้อค่ะ ขับรถไปเลย พอค่ำปุ๊บเปิดโรงแรม บ่เคยเจอผีอันหลอกจักเทื่อ มีแต่สันหลอกผีนะ ผู้ลางคนว่า โอ้ย โรงแรมนู้นผีดวง ผีดวง นั่นละ ซุมเจ้าหลอนเจ้าของ ข้อยสิบอกให้เด้อ เฮ็ดโตใหม่ เฮ็ดโตฉลาดคือข้อยนี่ น่าฮัก น่าฮัก สิไปไสก็ไปผู้เดียว มีเงินเติมน้ำมันแล้วก็ไปโลด แฮ่งไปรถน่ะดีกว่านั่งเครื่องบิน เพราะหยัง เฮาได้แวะเที่ยว แวะถ่ายคลิปนำ ไปเครื่องบินมันแบบว่ามันบ่ตื่นเต้นนี่ เห็นบ่ สันเห็นดอกบัวเนี่ย สันไปไสสันก็มักขับรถไปได้ ไปเที่ยวแน่ กินนั่นกินนี่แน่ GPS มีโทรศัพท์มี ที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อนที่ดีที่สุดคือเงิน มีเงินเติมน้ำมัน มีเงินเที่ยว มีเงินเปิดห้องนอน นู่นนี่นั่นน่ะ เมืองไทยเฮา ปั๊มน้ำมันมันมีตลอด เอฟซี จะบ่ต้องไปย้านหยังเลย ผู้ลางคนสิไปไสที่ก็ย้าน ให้ลูกให้หลานพาไป นั่นแหละเป็นภาระของลูกหลาน ตื่นเช้ามาดีเท่าไหร่แล้วที่คุณน่ะสามารถเดินเหินได้ เบิ่งสัน up and down เห็นบ่นี่ up and down เบิ่งสันสิโชว์ขาอ่อนให้เบิ่ง ปุ้น โชว์ขาอ่อนให้เบิ่ง ปุ้น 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 มันคือคักแท้ เอ้ย สันน่ะ มีความสุข ผู้บ่าวเหลียวเบิ่งขาอ่อนสันอยู่เด้ แล้วว่าเห็นว่าก็ได้นะ ตัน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  เดี๋ยวสิเปิดเพลงเต้นจักสองเพลง ตึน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  ทำตีหน้าเซอ ทำปั่นทำเพ้อ มือเพ้อมาแตะ เห็นบ่ ความสุขสันต์ บ่มีไผว่ากันเด้อค่ะ เอฟซี อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อิสระเนาะ ออกกำลังกาย เอื้อมมือบางๆ และตอดป้ายเบาะแบะ เห็นบ่ ฮ้องไกลๆ คน โอ้ย นกขาวก็มี เนี่ย บ่มีไผว่าเจ้าย่าง เห็นบ่ เขาก็ย่างเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน เราหาความสุขใส่ตัวเองค่ะ ไม่ต้องไปแคร์อะไรมันมาก แต่บางคนนะ โอ้ย หมู่บ่ไป บ่ไป สิไปเดินทางไกลแน่ก็ โอ้ย ลูกหลานมารับแน่ มารับอีแม่น่ะ ลูกหลานเอ้ย อีพ่ออีแม่เจ้าเก่ง เจ้าบ่ต้องมารับดอก ให้เพิ่นไปเอง โยนเงินมาอย่างเดียวค่ะ เติมน้ำมันเด้อแม่ เติมน้ำมันเด้ออีพ่อ <laughs> อีหลีค่ะ พอไปถึงกลางทางนะ เหนื่อยก็จอดห้องพักนอน บ่มีดอกค่ะผีอะ มีแต่ผีจับหัวนั่นล่ะ มีแต่ซุมคนนี่ล่ะน่ากลัวกว่าผี ข้อยสิบอกให้เลย <laughs> ข้อยนาง ข้อยนี่โชคดี เป็นคนที่แบบว่าไปไสบ่ต้องห่วงหมู่ห่วงพวก ไปโลด ไปเจอกัน เจออยู่ไสก็เจอ บ่ต้องมาเธอต้องไปนะ ผู้ลางคนเขาบ่ว่าง เขาบ่ไปก็เครียดกัน โอ้ย น่ารำคาญ สันผู้หนึ่งก็จะไปไหม Yes or no คำเดียว ว่างไม่ว่างไป บ่แม่น เอ้ย ท่านู้นท่านี้บ่ชวนเด้อ ข้อยเป็นแต่สาวเป็นแต่น้อยล่ะค่ะ เอิ้นกินก็กิน หิวก็กิน ง่วงก็นอน ฮ้อนก็อาบน้ำ บ่แม่นนะ เอิ้นกินนั่นบิดบั้นบิดนี่ เอ้ย เป็นตาเบื่อ เป็นตาหน่าย หมู่จังซี่ข้อยบ่เอาดอก ข้อยรำคาญ เด้อ เอฟซี เด้อ จังใดเฮาก็เฒ่าแล้ว พูดดี ทำดีคิดดี ทำจริง ปากกับใจตรงกัน อย่าสิสะเลอะสะแลหลาย ไอ้ซุมแบบขี้นินทาเข้าปากหน้าไหว้ ต่อหน้านี่ปากหวานหวานดีๆ พอลับหลังลุกไปเยี่ยวซื่อแม่มึงนินทากัน ไอ้ซุมจังซั่นบ่เอาเด้อ ข้อยถิ่มมาหลายคนแล้ว แม้แต่เอฟซีผู้ใหญ่ใจดี ตอลดตอแหลค่ะ เอฟซี ขี้อิจฉากัน พอมาคุยเขาก็อีนั่นเฮ็ดงานโรงงานกระจอก บ่มีเงินซอยจะดอก สันนี่เจ้าของธุรกิจ จักเป็นหยัง เบื่อ ข้อยเบื่อ ข้อยบอกเลย ปล่อยมันคบกันเองโลดนะ คืออีส้วมแตกเนี่ย เอ้ย ฉันรวยมาก เบิ่งผัวก็ลำบาก โตมันก็ลำบาก เฒ่าสิตาย ต้องมาตัดไฟ ตัดฟืน ขุดดงขุดดิน เฮ็ดนั่น สู้สันบ่ได้ ย่างออกกำลังกายเป็นนางแบบ ปึ้ม ตึนตึน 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 เห็นบ่ คนสวย คนอารมณ์ดีมันต้องจังซี่ค่ะ โอเค เอฟซี ย่างไปย่างมาก็เมื่อย พู้นรถอีสันจอดอยู่พู้น เห็นบ่ ไป เอาคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาใหม่เด้อค่ะเด้อ หอบแล้ว นั่งก่อน นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อน เดี๋ยวสิเป็นลมเป็นแล้ง อยากสิไปกลางสะพานรักษาศีลนะ แต่ว่าย้านมันเหี่ย แฮ่งแผ่นดินไหวอยู่ สูว่าบ่ ย่างดีๆ ย่างดีๆ แต่ก่อนจะไรหัวใจก็แกร่ง โอ้ย เมื่อย ไปนั่งพักกันก่อนค่ะ เห็นปะ ธรรมชาติดีดี คันอยู่เมืองกรุงมันก็ลำบากแน่เนาะ บ่มีธรรมชาติให้เบิ่งคือจั่งซี้ แม่นบ่คะ โอเคเด้อ พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ หวยสิออกงวดนี้ล่ะค่ะ 68 เนี่ย 25 68 67 นี่มันสิออกอยู่เด้ ว่าแล้วก็ซื้อกันนะ 50 25 68 เด้อค่ะเด้อ ถืกแล้วอย่าลืมอันโยนสติกเกอร์ให้ข้อยแหน่เด้อ